สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ หลายท่านก็อาจจะเห็นว่าผมไม่ได้ทำคลิปไปพักหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับติดถ่ายภาพยนตร์ซีรีส์อยู่นะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ชมนะครับ เป็นภาพยนตร์ซีรีส์นะครับเรื่องศิลปศาสตร์ชาติไทยนะครับ แล้วก็มี นักแสดงนำเลยนะครับสองท่านหลักๆเนี่ยก็คือเป็นนางสาวไทยปี 66 ปี 67 นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับส่วนวันนี้นะครับจะพูดถึงหนังสือที่หลายท่านถามมานานมากนะครับคือเล่มนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผมเอามาตรวจนะครับ ความถูกต้อง นะครับเป็นหนังสือพระสมเด็จ น่าจะเป็นเล่มที่สมบูรณ์ที่สุด ในยุคนี้เลยนะครับโดยจะมีรูปภาพแล้วก็มี รายละเอียดเนื้อหานะครับเรียงตามลำดับเวลาด้วยตามลำดับมีกรุมากที่สุดอยู่ในนี้ และภาพสวยมาก นอกจากนั้นนะครับยังมีรายละเอียดภาพพระสมเด็จเนี่ยที่ ขนาดเท่ากับองค์จริงด้วย เพื่อให้ท่านได้เปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างคร่าวๆกับในหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือจะมี500กว่าหน้านะครับโดยเริ่มที่ คำอนุโมทนานะครับของเจ้าอาวาสวัดระฆัง องค์ปัจจุบันนะครับพระเทพประสิทธิคุณ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะครับในตัวอย่าง นะครับ ภาพพระสมเด็จที่อยู่นี้นะครับก็คือจะสมจริงมากนะครับ มีคำนำโดยผมนะครับ แล้วก็ เนื้อเรื่องก็จะไล่เรื่องราวประวัติต่างๆนะครับของสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับ มีเนื้อหาที่เป็นประวัติศาสตร์ให้อ่านด้วยนะครับทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ จีวรนะครับที่จารึกอักษรชื่อสมเด็จพระอาจารย์โตเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีรูปนะครับที่ นำมาจาก หอประวัตินะครับอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติเนี่ยเป็นรูปภาพถ่ายจริงของสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับซึ่งสวยมากนะครับ ในนี้เนี่ยจะมีประวัติการสร้างพระนะครับส่วนภาพนะครับอย่างนี้นะครับ ก็จะสมจริงมากนะครับไปท่านดูของจริงนะครับเห็นไหมครับนอกจากนั้นครับ ก็จะมี ภาพองค์จริงของพระนะครับที่ขนาดเท่ากับองค์จริงท่านสามารถนะครับเอามาเทียบวางดูได้เลยนะครับ นี่คือความพิเศษของหนังสือเล่มนี้นะครับมีภาพสวยงามอย่างนี้ก็เป็นบอกนะพิมพ์ใหญ่นะพุทธศิลป์สุโขทัยกำแพงเพชร มีช่วงปีที่สร้างด้วยนะครับ อย่างนี้ก็จะมีทั้งบางขุนพรหมนะครับ ในบางขุนพรหมนอกนี่ครับเนื้อผงวิเศษล้วนเห็นไหมครับ จะมีภาพที่ขนาดเท่าองค์จริงด้วยนะครับซึ่ง สีนะครับผมใช้เวลาดูกันมาเกือบ3 ปีนะเพื่อให้งานออกมาเนียบที่สุดนะครับและสีสมจริงที่สุด ภาพพระสมเด็จนะครับมีเยอะมากนะครับก็คือกว่า500หน้านะเห็นไหมครับ นี่คือกลุ่มวัสตือดูด้านหลังนะครับสวยงามนะครับแล้วก็มีทั้งพิมพ์ทั้งชื่อนะครับ อย่างนี้ก็เป็นเห็นไหมครับให้ดูนะครับ ว่าความสวยงามถ้าท่านดูของจริงนะครับบอกได้เลยว่าจะเหมือนกับพระองค์จริงมากนะครับ มีให้เห็นนะครับเนี่ย หลากหลายรูปแบบนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยหนามากครับอย่างที่เห็นนะครับ500หน้านะครับ ทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกวัดมีแยกไว้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับนี่คือหนังสือนะครับพระสมเด็จที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจทำใช้เวลากว่า3ปีในการทำทั้งหมดนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับเพราะหลายคนเนี่ยถามถึงนะครับหลายคนถามถึงนะครับ อย่างนี้นะพิมพ์ปรกโพเม็ดนะครับที่ ไม่ค่อยหาได้เจอกันนะครับก็มีนะครับพิมพ์แปลกๆในนี้ก็จะมีหมดนะครับ นี้เจดีโยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ อย่างนี้นะครับพิมพ์นี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ที่เป็นพระประธานแบบพระสัมพุทธพันนีเห็นไหมครับมีขนาดจริงให้ด้วย ดูไปนะครับมีเยอะนะครับมีเยอะนะครับ นี่พระมหาพุทธพิมพ์ก็มีนะครับอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ วัดชัยโยนะครับมีหมดนะครับ ผมหยิบเปิดเร็วๆนะครับหลายๆหน้าให้ท่านดูนี่คือจุใจมากนะครับเล่มนี้เรียกว่าจะเป็นลายแทงเลยนะครับ และมีหลากหลายเนื้อเนี่ยอย่างเงี้ยครับเห็นไหม เนื้อที่เป็นเนื้อแกร่งนะครับแบบที่เจอที่ นะครับทั้งวัดระฆังก็ดีนะครับ มีหมดนะครับมีหมดนะครับหลายเนื้อนะครับ องค์ที่มีเม็ดพระธาตุก็มีปรากฏนะครับ พระที่อยู่กลุ่มพระธาตุพนมก็มีนะครับ มีทั้งเนื้อหานะครับไล่เรียงตามเวลา พระสมเด็จเนื้อดำหลังอัญมณีนะครับ ฉะนั้น ถือว่าสมบูรณ์มากนะพระกลุ่มเพดานโบสถ์เห็นไหมครับ ก็มีนะครับ พระเบญจสิรินะครับก็มีอยู่ในเล่มนี้นะครับ หลังเจดีย์นอนก็มีนะครับบางขุนพรหมที่มีตราหลายสีนะครับในนี้มีครบทุกสีนะครับในเล่มนี้ ดูเนื้อนะครับ ชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเล่มที่เป็น แนวทางทั้งหมดเลยนะครับเป็นแนวทางทั้งหมด นะครับบางขุนพรหมเนื้อปูนนุ่มนะครับไล่ยุคไล่ปีไปเรื่อยนะครับเอาละครับ นี่ให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับพอให้ได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับให้กับทุกท่าน นะครับอย่างที่ทุกท่านได้ชมไปแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างหนังสือพระสมเด็จที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับที่ใช้เวลาทำนะครับมากกว่า3ปีนะครับเพราะเราจะต้องดูทั้งเนื้อหาด้วยนะครับพิมพ์พาที่เลือกมาด้วยการถ่ายภาพสีที่ชัดเจนนะครับวันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนเรื่องการประกวดพระนะครับเนื่องจากเรามีการปรับเปลี่ยนสถานที่และมีเซอร์ไพรส์หลายเรื่องเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องของการทำภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับศิลปศาสตร์ชาติไทยโดยเริ่มจากเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระสมเด็จก่อน ก็เลยทำให้ผมใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ นั้นการประกวดแต่ว่าต้องบอกทุกท่านว่ารอบนี้มีเซอร์ไพรส์ครับจะเป็นการประกวดที่เรียกว่า พิเศษกว่าทุกๆ ครั้ง นอกจากนั้นนะครับท่านที่ประกวดรอบนี้นะครับ เราขยายการประกวดจำนวนพระเพิ่มขึ้นครับเพื่อรองรับ ในความต้องการโดยเซอร์ไพรส์แรกนะครับก็คือท่านที่ประกวดรอบนี้ได้รางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3นะครับ ท่านจะได้ รับใบเซอร์ อยู่แล้วนะครับแต่จะมีใบ ประเมินมูลค่าพระมูลค่า 5,000 บาทอันนี้นะครับ จะให้ฟรีนะครับกับรางวัลที่ 1 2 3 จากเดิมการประกวดรอบที่แล้วเนี่ยรางวัลที่1เนี่ยก็จะได้ใบประเมินมูลค่าพระไปนะครับ รอบนี้นะครับจะได้ถึง3รางวัล แล้วเหรียญรางวัลนะครับยังคงเป็นเหรียญ รูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตนะครับ ซึ่ง ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับครั้งแรกเนี่ยที่วัดระฆังนะครับส่วนครั้งที่2เนี่ยได้เข้าร่วมพิธีนะครับ กับเหรียญอริยทรัพย์มหาบารมีนะครับที่มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ามากนะครับซึ่งเราก็จะมอบให้กับผู้ที่เข้าประกวดรอบนี้นะครับรับรางวัลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับรอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นรอบที่พิเศษจริงๆโดยเฉพาะ รางวัลที่1ถึง3นะครับก็จะได้ใบประเมินมูลค่าพระเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยเนื่องจากว่าเราเลื่อนเวลาอาจจะไม่ถึงเดือนเมษายนนะครับแล้วเปลี่ยนสถานที่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศสถานที่นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยก็อาจจะมีงานอีเวนต์ต่างๆที่พิเศษพิเศษเลยนะครับ อันนี้ ขอให้ท่านที่สนใจเข้าประกวดนะครับรีบส่งพระมาภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับ เพราะว่ารอบนี้ถือว่าพิเศษจริงๆนะครับด่วนเลยนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว ทุกท่านนะครับจะได้รับชมนะครับ บรรยากาศที่ทรงคุณค่ามากสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือ บรรยากาศนะครับที่เราได้รับเมตตานะครับจากท่านเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ เขียนคำนิยมให้ในหนังสือครับเดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ
ขออนุโมทนาในกุศลจิต แด่คณะกาลานุกรมพระสมเด็จที่มีกุศลจิตได้พิจารณาจะอนุรักษ์ประวัติพระสมเด็จ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังๆได้ศึกษาสืบต่อไปนั้นมีประโยชน์มากๆและคงอยู่คู่กับประเทศไทยไปอีกนานแสนนานขออนุโมทนา
คณะผู้ทำหนังสือการานุกรมพระสมเด็จ หนังสือที่รวบรวมเรื่องราว ภาพพิมพ์ของพระสมเด็จ และประวัติสมเด็จพระจารย์โต รวมถึงประวัติการสร้างพระสมเด็จในทุกกรุ ได้รับเมตตา จากพระเทพประสิทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร เขียนคำนิยมให้กับหนังสือเล่มนี้